สวัสดีค่ะนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูน้อย รายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกขั้นตอนการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง 2. ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงได้ตามขั้นตอน และบันทึกผล 3. เห็นความสำคัญของการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง คำถามนะคะ เราสามารถทราบผลการเจริญเติบโตของร่างกายตนเองได้ด้วยวิธีใดบ้าง คำตอบก็คือการชั่งน้ำหนักและการวัดส่วนสูง การชั่งน้ำหนักนะคะ ก็มีอุปกรณ์ในการชั่งน้ำหนัก นั่นก็คือเครื่องชั่งน้ำหนัก ตอนการชั่งน้ำหนัก 1. ก่อนชั่ง สังเกตเข็มของเครื่องชั่ง ต้องชี้ที่ตัวเลขศูนย์เสมอ 2. ขณะชั่งให้ยืนตรงบนเครื่องชั่ง ควรถอดรองเท้า 3. เมื่อเข็มหยุดนิ่งให้อ่านน้ำหนักตามเข็มที่ชี้ โดยมีหน่วยเป็นกิโลกรัม การวัดส่วนสูงนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการวัดส่วนสูง ดังตัวอย่างตามภาพ ขั้นตอนการวัดส่วนสูง 1. ยืนตัวตรง ลำตัวและส้นเท้าชิดแป้นวัดศีรษะ ตั้งตรงตามองไปข้างหน้า 2. ใช้ไม้บรรทัดหรือแป้นด้านบนวางบนศีรษะ โดยให้ตั้งฉากกับแป้นวัด 3. อ่านค่าที่วัดได้โดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตร นักเรียนคิดว่าการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงมีความสำคัญอย่างไรคะ ความสำคัญของการชั่งน้ำหนักและการวัดส่วนสูงนะคะทำให้ทราบว่ามีการเจริญเติบโตเป็นไปตามวัยทำให้ทราบว่าร่างกายมีความผิดปกติ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง เป็นการตรวจสอบการเจริญเติบโตของร่างกาย ซึ่งจะทำให้ทราบว่ามีการเจริญเติบโตเป็นไปตามวัยหรือไม่ การชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงทำได้โดยใช้เครื่องชั่งน้ำหนักและเครื่องวัดส่วนสูงที่ได้มาตรฐาน ใบงานนะคะ เรื่องชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง คำชี้แจง ให้นักเรียนแต่ละคนนะคะชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของตนเอง แล้วบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึก สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ